สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Yaya Story ในช่วง Yaya Brand Name อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอกระเป๋า Louis Vuitton รุ่น Multiple Rabat นะคะ Multiple Rabat เป็นกระเป๋าใส่เหรียญ ใส่อะไรได้บ้างไม่รู้เนี่ย ใส่เหรียญ ใส่บัตรเครดิตได้ไหมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าจะใส่อะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันค่ะ เป็นกระเป๋าใส่เหรียญมีพวงกุญแจนะคะ ห้อยเราอาจจะให้ไว้ห้อยกับกระเป๋าอะไรอะไรยังไงก็ได้ ห้ห้อยกับเอ่อหูกางเกงได้นะคะ ใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไซส์มันเล็กนิดเดียวเองมาก แต่ว่าราคาไม่ได้เล็กตามไซส์นะคะ อันนี้เราก็ดูง่ายๆนะคะ มันจะมีกระดุมเป็กสองเป็กนะคะ เรามาดู body ก่อนแล้วก็ตัวห่วงเขาก็จะปั๊มมีปั๊ม วี แอล ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีปั๊ม วี แอล แล้วก็ห่วงเขาก็คือดันเข้าไปนะคะ ตัวไหนอะ เปิดไม่ได้อะ ไม่ได้ดันนะคะนี่คือต้องยกขึ้นนะคะตัวนี้เวลาแกะแต่มันจะมีรุ่นใหม่กว่านี้คือดันออกได้เลยมันก็จะเข้าครบอันนี้คือเราต้องยกยกต้องดันมาอย่างนี้นะคะต้องดันหาตัวดึงจับจับอย่างนี้ไว้นะคะ จับอย่างนี้ไว้นะคะแล้วก็ดันเข้าหาตัว ก็จะหลุดแล้วมันจะมีห่วงตรงนี้อันหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีรูนะคะนี่รูนะคะ รูที่เป็นห่วงแล้วดันออกมาแล้วก็ต้องดันกลับนะคะแล้วก็ปล่อยเข้าไป มันก็จะลงล็อกของมันนะคะ กระดุมก็มีกระดุมเป็กสองกระดุมนะคะก็จะมีปั๊ม Louis Vuitton นะคะ ปั๊มแอน Louis Vuitton นะคะที่ที่ที่กระดุมนะคะ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็มีปั๊มเหมือนกันนะคะตัว ตัวแพ็คด้านในก็มีปั๊มเหมือนกันนะ นะคะแล้วก็ อืม โซ่ก็เป็นโซ่ห้อยกุญแจไม่ยาวมากนะ แล้วก็ตัว บี เอส ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ บี เอส ก็จะอยู่ตรงนี้ นะคะเปิดมาข้างในก็จะมีสองช่องค่ะเซอร์ไพรส์สองช่องนะหนึ่งช่องแล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ เห็นไหม นะคะหนึ่งช่องแล้วตัวนี้ก็มันก็จะมีตัวห้อยตัวห้อยตัวนี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ ห้อยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวดู ดี ซี ก่อนนะคะ ดี ซี ก็จะอยู่แผ่นแผ่นหน้าสุดนะไม่แน่ใจนะ หายากมาก หายากมาก ดี ซี เนี่ยหายากหาเย็นแสนเข็ญนะคะ ไม่เจอ ดี ซี อยู่แผ่นด้านหลังนะคะอยู่กระเป๋าหลังสุดอยู่ฝั่งเดียวกับตัวตัวห้อยตรงนี้นะคะอยู่ตรงนี้นะคะปี นะคะ มองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวจะดูให้นะคะว่าปีอะไรนะคะ วิอากาศร้อนมากเลยประเทศไทย ประเทศไทยอากาศร้อนมากนะคะ เดี๋ยวดูให้นะคะว่าปีอะไร แป๊บหนึ่งนะคะ มันเล็กมันน่ารักแต่มันก็ไม่ได้ใช่ว่ามันราคามันจะน่ารักราคาก็สูงอยู่พอสมควรค่ะ นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือ เอ็ม ไอ นะคะศูนย์ศูนย์เก้าหก เอ็ม ไอ ศูนย์ศูนย์ ก็คือเก้าหกก็ผลิตสัปดาห์ที่เก้าก็น่าจะมาเดือนมีนาแล้วก็ปีศูนย์หกเนาะก็ยังก็ยังเป็นรุ่นที่ยังใหม่อยู่เนาะเพราะว่าเขียนว่าก็ชัดมากลายก็สวยมากตัวนี้ก็คือมียาแนวหลุดนิดนึงเป็นรูปเป็นปกติของหลุยนะคะยาแนวก็จะหลุดนิดนึงตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงขอบขอบตรงนี้ ยาแนวก็จะหลุดนิดนึงนะคะ ต้องทำใจถ้าใครใช้หลุยนะคะ แล้วเรามาดูว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ เรามาดูว่าเขาใส่อะไรได้บ้างนะคะใบเล็กๆน่ารักน่ารักแบบจะใส่อะไรได้บ้างนะคะดูสิคะมาดูนะคะเห็นไหมห่วงนี้มันจะมีปั๊มตรงนี้นะคะ ปั๊ม วี แอล นะคะเรามาดูใส่อะไรได้บ้าง แบงค์พับใส่ได้ไหม ใส่ได้ พับก็ใส่ได้เนี่ย ใส่ได้นะคะแบงค์พับพับพับไป เดี๋ยวเรามาดูว่า ใส่บัตรเครดิตได้ไหม ใส่บัตรเครดิตได้นะคะบัตรต่างๆอะไรก็ได้นะคะ บัตรปตทนะคะก็ใส่ได้นี่ใส่เป่าหน้านะใส่ได้อยู่แล้วก็อันนี้ใบขับขี่นะคะ ว่าก็ใส่ได้เยอะอยู่นะครับปกตินะก็ใส่ได้เยอะอยู่ก็ไม่ไก่กาเด้อ นะคะ แบงค์พันพับก็ยังใส่ได้เลยโอ้ใส่ได้เยอะอยู่ เราจะถือเป็นกระเป๋าตังค์เล็กๆเหมือนไปตลาดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาเอาตัวห่วงไปข้างในก็ได้หรือจะเอาตัวห่วงมาไว้ข้างนอกก็ได้นะคะจะหิ้วจะเกาะกับกระเป๋าถือกับอะไรก็ได้ ใส่กุญแจรถก็ได้นะเนี่ย เก๋มากราคาราคาเล็กๆนางก็ไม่ได้ราคานางก็ไม่ได้เล็กเหมือนกระเป๋านะคะราคานางก็เป็นหลักหมื่นอยู่นะจ๊ะไม่ได้ไก่กานะคะ เนาะก็ฝากในอ้อมอกอ้อมใจ ใครอยากได้กระเป๋ารุ่นนี้ไว้เพราะว่าจริงหายากนะเป็นมือเราก็ไม่รู้ว่าในช็อปยังมีขายหรือเปล่าแต่ว่าราคามือสองเนี่ยคือยังไม่เคยเจอเนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกขนาดของเขาก็จะยาวนะว่ายาวกว่าใบสี่เหลี่ยมที่มีซิปข้างบนน่ะ ใบนั้นก็ใส่บัตรเครดิตได้นะแต่ว่ามันจะเล็กกว่านี้มันจะสั้นกว่านี้อันนี้คือ ยาวสิบสี่เซนนะคะยาวสิบสี่เซนนะคะ ยาวสิบสี่เซนนะคะกลับหัวกลับหางนิดนึงเนาะแล้วก็สูงนี่เจ็ดเซนนะจ๊ะสูงเจ็ดเซนนะคะ สูงเจ็ดเซนนะคะความสูงก็เจ็ดเซนความหนาก็ไม่มีเพราะว่ามันเป็นหนังสองสองแผ่นเย็บติดกันเหมือนหนังสองแผ่นเย็บเย็บติดกันเนาะก็ง่ายๆใครอยากมีอยากใช้ กระเป๋าใบเล็กๆน่ารักน่ารักจะเป็นอ c เซสซอรี่ก็ได้นะคะไว้หิ้วกระเป๋าไว้ใส่ไปเอาห้อยกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เนาะ และแต่ความชอบของแต่ละคนก็ ฝากไว้ให้เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่อยากมีกระเป๋าใส่เหรียญนะคะแต่รุ่นนี้ใส่เหรียญไว้จะใส่แบงค์ใส่บัตรประชาชนใส่อะไรก็ได้นะคะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ ก็ มือสองอาจจะหายากนิดนึงแต่มือหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีขายหรือเปล่าก็ต้องไปสอบถามช็อปดูเองเนาะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ YouTube เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ YouTube เป็นอะไรก็ไม่รู้คือคนติดตามก็ไม่เพิ่มยอดคนดูก็ไม่ค่อยเพิ่มนะคะทั้งที่คลิปเยอะมากนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ